วันนี้นะครับเชฟฟาง vlog นะฮะเราเราทำตามใจตัวเองแล้วเรามาถ่ายร้านอาหารช่วงนี้เพื่อนเปิดร้านอาหารบ่อยนะเราก็จะมาเยี่ยมแล้วถือว่าเป็นการมารีวิวในตัวเลยแล้วกันวันนี้ผมมาร้าน Maison Bleue นะเป็นร้านของคุณมู่เก่งมากครับในการทำขนมแล้วเขาเอาการทำขนมเนี่ยเอามารวมกับการทำอาหารออกมาเป็นร้านนี้ฮะเป็นคนหนึ่งเลยนะที่ผมนับถือในวงการเชฟเข้าไปเจอคุณมู่ครับ ถึงแล้วนะครับข้างๆนี้จะเป็นคาม่าคาเมดนะข้างในเนี้ยเป็นเป็นอยู่ในส่วนตึกเดียวกันแต่ส่วนนี้ครับคือร้าน Maison Bleue นะ มาเลยฮะ คุณมู่เจ้าของร้านนะครับคุณมู่ผมตกลงไม่ได้กิน
จ้า
<laughs> นี่คือ อีหอยเนี่ยคือหนึ่งเหตุผลที่อยากจะมาที่นี่นะเนี่ย
โอ้ยมันเข้าพรุ่งนี้ค่ะ
เรียกว่าอะไรนะคุณมู่
ขายหมดไปแล้วค่ะมันมันเป็นจริงๆมันเป็น fil de glace ค่ะแต่ว่ามันมันเป็นพันธุ์จากจากหมู่บ้านซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เขามีแพลงก์ตอนสีฟ้าสีเขียวอะไรอะอยู่ในน้ำทะเลเยอะทีนี้พอหอยอะสัตว์น้ำอะค่ะเวลามันมันกินอาหารสัตว์น้ำอย่างปลาวาฬหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูดผ่านเหงือก
อ่า
สูบน้ำเข้าไปผ่านเหงือกแล้วกรองอาหารกันนะคะทีเนี้ยพอมันเจอแพลงก์ตอนที่เป็นสีมากๆอะเหงือกมันมันเลยถูกย้อมสี
อ๋อนี่เหงือกเหรอเนี่ยฮะตกลง
ใช่ค่ะมันคือเหงือกมันนะคะ
เดี๋ยวไว้ผมมาใหม่ผมมากินใหม่ผมอยากกินไปครับเข้าไปนะครับเป็นหาที่นั่งกัน
มาใหม่ใช่ใช่
คุณมู่วันนี้มีเมนูอะไรบ้าง
วันนี้อะฮะจะจะขายเมนูที่ลูกครึ่งระหว่างอาหารกับขนมค่ะเพราะจริงๆเราเป็นเชฟขนมเนาะ
เออใช่ อ่าอ่าอ่า
พอเรามาเปิดร้านอะเราก็ต้องเอาสิ่งที่เราถนัดอะมามาทำก็อ่ะอย่างแรกนี่ที่น้องเขาทำอยู่นี่นะคะจะทำเป็นเอแคลร์สลัดปูก็ปกติเอแคลร์เป็นเป็นของหวานฝรั่งเศสทำจากแป้งชูด้วยความที่เอแคลร์มันเป็นแป้งกรอบแห้ง
ใช่ อืม อืม อ่า
เราต้องทำไส้ที่มันมีความมันอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงก็เลยก็เลยได้เป็นสลัดปูที่ใส่อะโวคาโดมีแบบเออมายองเนสนิด
เออ อืม รู้จักคุณมู่มานานมากแล้วคุณมู่เคยอยู่ฝรั่งเศสมาก่อน
ๆค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจะมีความรู้เรื่องอาหารเยอะมากมหาศาลแล้วคุณมู่ก็ชอบเขียนใน Facebook แต่ว่าเป็น Facebook ส่วนตัวแล้วจะลงท้ายแฮชแท็กว่าชีวิตก็ <laughs> นี้
ก็เท่านี้เท่านี้
คุณมู่มีความรู้เรื่องอาหารดีมากแล้วก็แบบเป็นคนที่น่านับถือคนหนึ่งเลยแหละในในวงการอาหารไทย
น่านับถือนะไม่ได้น่ารัก
ใช่น่านับถือน่านับถือแล้วก็ถือไว้อย่างนี้บ้าหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยผมดูเมนูมาแล้วผมไปกินในเอสปาอองอ่ะ
อ่าอ่าอ่า ค่ะค่ะค่ะ
ตัวนั้นอร่อยเป็น combination ที่น่ารักมากแล้ววันนี้ก็จะได้กินเป็นอกเป็ดใช่ไหมคุณมู่
อ่าค่ะ ค่ะ อกเป็ดซอสอิสปาอองซึ่งปกติอิสปาอองเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมาด้วยการเป็นของหวาน
อ่าอ่า
แต่ว่าทีเนี้ยเราเราพอเราเปิดร้านอาหารที่หุ้นส่วนก็อยากขายอาหารคาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องตีโจทย์ใหม่ว่าเราจะทำอย่างไรให้ตัวตนของเราหรือสิ่งที่เราชอบนั้นถูกแปลงจากของหวานกลายเป็นของคาว
อ่าคนไทยเขาเรียกอะไรนะคุณมู่
เอแคลร์
เอแคลร์
เอแคลร์จริงๆทรงทรงใช่มันเป็นทรงแต่แป้งนั้นชื่อแป้งชูเอาไปทำเป็นทรงยาวอย่างเงี้ย
รูปทรง อืม
ก็เรียกว่าเอแคลร์
อืม
เอ่อซึ่งแปลว่าสายฟ้าฟาด
ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกันเลย
เพราะว่ามันกินคำเดียวหมดไง
อันนี้เป็นสลัดปูเนาะใช่ไหม
เป็นสลัดปูค่ะสลัดปูอะโวคาโดแล้วก็มีแอปเปิลเขียว
ให้ไปดูวิธีการทำแบบอาหารแต่ละอย่างดีกว่ามันจะเห็นที่เตรียมแล้วน่ากินมากเลยอ่ะ
อ่าอ่า ตอนตอนนี้เขากำลัง
นี่เปิดมานานแค่ไหนแล้วคุณมู่
ส่วนของอาหารนะคะนี่เดือนที่ห้า
คุณมู่อยู่ฝรั่งเศสมากี่ปีอะ
อยู่ปีเดียวค่ะจริงๆไปเรียนปริญญาโทด้าน
แต่ดูมีความเป็นแบบคนฝรั่งเศสมากเลยนะเพราะอะไรอ่ะอินชอบ
ด้าน มันแบบ อินอยู่แล้วมันอินมันชอบมันชอบ
เออผมก็ไปอยู่อเมริกามาปีกว่าเองนะผมก็แบบเหมือนก็อินเหมือนกันแหละมันก็เลยได้อะไรมาเยอะอันนี้ต้องกินแบบสายฟ้าผ่าใช่ปะสายฟ้าฟาดใช่ไหม
ค่ะ กินมาก กินด้วยมือก็ได้หรือกินด้วยมีดกับส้อมก็ได้ค่ะ
อ๋อผมกินด้วยมืออยู่แล้วครับ
ค่ะ <laughs> อันนี้เป็นเอแคร์สลัดปูนะคะมีอะโวคาโดมี
แอปเปิ้ล
มีเนื้อปูมีแอปเปิลเขียวเอาไปผัดเล็กน้อยแล้วก็มีหอมแดงค่ะ
เนื้อชูมันกรอบ
นะกำลังดี
มันเบา พอมาใส่ไส้เสร็จปั๊บมันแบบมันเข้ากันเลยอ่ะดีอ่ะ
ไส้ต้องแฉะนิดนึง แล้วเป็นตัวตัดเลี่ยนด้วย
บอกแล้วเรื่องกับผู้ผสมอาหารนี่คุณมูเก่งมากเก่งมาก
อ่า อันนี้เป็นทาร์ตสลัดส้มโอนะคะ
อุ้ย อืมยำส้มโอมันมีความเปรี้ยวความหวานก็เลยเอาทาร์ตมันๆมาตัดใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะจริงๆเป็นสูตรของคุณแม่ซึ่งเป็นร้านอาหารไทยนะคะตอนเราเรียนเมืองนอกเราก็อุตริแหละอยากจะซ่าอยากจะจัดปาต้องปาร์ตี้ทำอาหารไทยเลี้ยงเพื่อนก็เลยไปขอสูตรเขามาสุดท้ายก็ขี้เกียจไปไชน่าทาวน์เจออะไรก็ต้องตามนั้นใช้ครีมแทนกะทิละ
อ่า อันนี้คือ
อันนี้คือ crème fraîche ที่เราหมักเอง
อร่อยจริงรสชาติแบบผมเลยอะผมกินรสชาติแบบนี้แหละ
ดีไหม
แสดงว่าใครมากินร้านคุณมู่นี่คือแบบได้กินไอเดียด้วยนะ
ใช่ใช่
ได้กินอะไรที่แปลกใหม่
ใช่ทุกอย่างก็มีแต่เรานำเสนอมิติแบบ Parisian ที่แบบไม่ใส่ครีมอะไรเลยเป็นเห็ดเอาไปผัดเสร็จแล้วก็ปั่น
อืม หางกุ้งกรอบมากเลยอะมีการกินผักแหนมนะ
ต้องกินผักแหนมแก้เลี่ยนแก้เลี่ยน
แหนม
อ่ะตอนนี้เราใช้แป้งชูทำแล้ว
อืม
เราใช้แป้งแป้งทาร์ตคาวทำแล้วใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็นแป้งพายชั้นนะคะก็คือ
อันนี้นะ
mille-feuille
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้ไปซื้อ frozen นะมันเป็นอะไรที่ต้องใช้เทคนิคในการทำต้องใช้ฝีมือในการทำมากนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเริ่มจากเนยที่เป็นก้อนเบ้อเริ่มเลยนะฮะเหมือนการยืดเส้นบะหมี่อ่ะมันจะค่อยๆเพิ่มชั้นไปเรื่อยๆเนยสุดท้ายมันจะบางมันจะเป็นเนยเป็นแป้งเนยเป็นแป้งเนยแป้งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
อันนี้เป็นมูส smoked salmon นะคะ
อันนี้เท่าไหร่นะร้อยยี่สิบแปดชั้นนะ
mille-feuille ร้อยยี่สิบแปดชั้นค่ะนับแล้ว
อ๋อนี่คือมีการคำนวณเกิดขึ้นด้วยเหรอ
ใช่ใช่
อืม รู้สึกถึงความเป็นชั้นจริงๆอ่ะ
<laughs> นะ
แล้วมันไม่ได้แบบเป็นชั้นโป่งๆอ่ะมันเป็นชั้นที่แบบมันกินแล้วมันรู้สึกถึง
แล้วก็ เออเออ
layer ได้เลยอ่ะลูกค้าแบบรู้สึกไงบ้างคะกับการที่แบบเอาความขนมมาใส่ในอาหารอ่ะอืม
กลุ่มแรกเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นฐานแฟนคลับเก่าของร้านเก่ายังอยู่นะ
ดูผมก็เป็นผมเป็นเอฟซี
เขายังแบบจำเราได้นะเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจนะคะ
คนหนึ่ง จริงๆสายพวกชอบกินขนมนี่คือมาร้านนี้นี่ไม่ผิดหวังนะ
ก็คือมาร้านนี้เราไม่ผิดหวัง
กุหลาบอยู่ไหนครับ
กุหลาบเป็นน้ำกุหลาบคลุกอยู่กับลิ้นจี่ที่ผัดแล้ว
อ่าไม่ไม่ได้อยู่ในซอสนี้ราสเบอร์รี่
ไม่ได้อยู่ในซอสราสเบอร์รี่นี่ราสเบอร์รี่ล้วนมันเป็นเขาเรียกอะไรวิธีการทำขนมที่เราได้มาจากเอ่อเปียร์แอคเม่ก็คือ
อืม
เวลาเราผสมผสานวัตถุดิบหลายๆอย่างอะค่ะ
อืม
มันจะต้องถูกจับแยกออกจากกันไม่ใช่มากวนรวมกันเป็นกองเดียว
อืม อ่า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 แล้วค่อยเอามาผสมรวมกันในปาก
อ่าอ่าอ่าคือ แล้วเมื่อเรากินใช่ถูกต้องแล้วค่อยผสมรวมกันในปากโดยในปากมันจะรับรู้รสได้เป็นจังหวะจังหวะจังหวะ
อืม
โดยต่าง texture โดยต่างเทคนิคอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้คือศาสตร์ของการทำขนมที่ที่มูชอบ
ขอดูกันเลยมา
ก็คือกินแล้วยังรู้อยู่นะว่าเนี่ยราสเบอร์รี่กินแล้วรู้ว่ามันมีลิ้นจี่ด้วยว่ะกินแล้วรู้ว่ามีกุหลาบ
เป็ดนี้ถ้าชอบดิบกว่านี้ request ได้ไหม
ได้
ก่อนที่รู้จักไอ้ combination ในเอสปาอองเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมเกลียดกลิ่นกุหลาบมากเลยเราไม่อยากเชื่อเลยว่าลิ้นจี่ราสเบอร์รี่กับกุหลาบรวมกันมาแล้วมันจะแบบเออมันอร่อยแบบ
เออ มันจะเข้ากันได้ เชฟทุกคนรวมทั้งเราด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ทำขนมอะค่ะอยากจะสามารถคิด combination รสชาติแบบเนี้ยที่สุดท้ายแล้วในอีกสิบ
อืม
ยี่สิบปีห้าสิบปีร้อยปีข้างหน้าอิสปาอองจะกลายเป็นรสคลาสสิกของโลกอย่างเงี้ย
คลาสสิก อืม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 
นี่คือตำนานนะ แล้วกลับมาเรื่องเป็ดนะ
อืมเป็ดนุ่มมากแล้วก็แบบมันมันกินแล้วมันรู้สึก light มากเลยมันเบาๆเพราะว่ามันเป็นผลไม้เนาะ
ใช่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 
คุณมู่ทำอาหารมากี่ปีแล้ววะ
ก็นานแล้วนะ
เปลี่ยนไปเยอะไหมตั้งแต่แบบตั้งแต่เริ่มอะจนถึงวันเนี้ย
สิบกว่าปีเปลี่ยนเยอะค่ะ เปลี่ยนเยอะแต่ว่าเรามีภาพที่ชัดมากว่าอะไรเราชอบอะไรเราไม่ชอบ
คือเรากินแล้วเรารู้เลยว่านี่คืออาหารคุณมู่
ในเรื่องกิน ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเส้นนี้คือเส้นเดิม
อืม อืมคุณมู่ร้านนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงวันไหนยังไงบ้าง
ตอนนี้นะฮะตอนแรกเปิดถึงห้าทุ่มตอนนี้เราถอยลงมาเหลือสามทุ่มครึ่งค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามยื่นขาออกไปอีกรอบแล้วนี้แล้วแต่สถานการณ์ของโอไมครอนแล้วก็เดี๋ยวเราจะ
อืม
set up บาร์ให้ให้เป็นเรื่องเป็นราวละเอา concept ของขนมที่เราทำเหล่านี้มาแปลงร่างเป็นค็อกเทล
อืม ร้านนี้มันเหมือนเป็นแบบกระดาษเปล่าๆผืนหนึ่งที่คุณมู่ค่อยๆเริ่มวาดรูปมาเรื่อยๆ
อ่ะอ่ะอ่ะ ใช่
จนตอนนี้มันเป็นถึงอาหารละด้วยความที่
ใช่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 
เลอะเทอะเลยมาถึงไกล
ถูกถูกมันลามมามาไกล
แล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นบาร์ซึ่งผมว่าเดี๋ยวนี้นะไอ้พวกค็อกเทลอ่ะมันฮิตมากเลยนะ
ใช่เฮ้ยเดี๋ยวมีตัวหนึ่งให้ชิมดีกว่า
นี่นะครับ อะไรฮะค็อกเทลเหรอ
น้องค่ะเดี๋ยวขอเออมาดามอิสปาอองให้เชฟฟังแก้วหนึ่ง
ชอบมากครับตกลงว่าวันนี้มากินเอสอองนะอย่างเดียวถ้าใครตอนนี้นะอยากกินร้านอาหารที่แบบว่านั่งสบายๆแต่ว่ามีเมนูที่แบบไม่ธรรมดาแต่ว่าก็ไม่แปลกจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แพงมากใช่มานั่งเล่นได้มานั่งทั้งทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยนะร้านนี้ก็อยู่หลังเอ็มโพเรียมแหละจากเอ็มโพเรียมเดินมาสองนาทีมั้ง
<laughs> อืม ค่ะเออไม่ได้แพงมาก สองนาที
ถึงเลยใกล้มากๆมาเจอคุณมู่ได้นะน่ารัก
ช่วงนี้ยังยังอยู่ทุกวันไปอีกสักหกเดือนค่ะ <laughs> สั่งออนไลน์ก็ได้ใช่ค่ะ
แต่สั่งออนไลน์ได้ด้วยแหละใช่ไหม มาลองชิมกันนะครับเพราะไม่น่าจะรบกวนเขามากกว่านี้แล้วแหละเนาะ
ค่ะ โอ้ยมีขนมอีกนะเทล
เดี๋ยวกินขนมแล้วเดี๋ยวก็กินค็อกเทล
อ่ะอันนี้คือมูเรียกมาดามอิสปาอองค่ะเหตุผลที่เราหัดทำขนมแต่แรกคือเราไปกินขนมชื่ออิสปาอองที่ปารีส
อืม
แล้วเป็นรสชาติที่ฝังใจมาตลอดว่าเออขนมมันช่างพิสดารกว่าที่เราเคยกินมาในชีวิตอะทีนี้พอเรามาเปิดร้านเก่าก็เอาอิสปาอองมาตีความเป็นขนมหลายๆอย่างและเราหาญกล้าต่อไปอีก
อืม
เราพา concept เดียวกันเนี้ย
อ่า
เข้าไปสู่วงการเหล้าถ้าเป็น
ซึ่งเป็นสิ่งที่ถนัดที่สุด
เป็นสิ่งที่ถนัดที่สุดเป็นไม่มีใครรู้หรือเขารู้กันหมดแล้วแหละ ทีเนี้ยเราเป็นคนกินเหล้า ค็อกเทลที่เราชอบกินน่ะเป็นค็อกเทลสไตล์เขาเรียกมาร์ตินี่
อืมอืม
เหล้าล้วนผสมนิดหน่อยตุ๊บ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 
อืม
อันเนี้ยก็คือเราก็ infuse เอ่อราสเบอร์รี่เข้าไปในในตัววอดก้า
เอาราสเบอร์รี่แช่วอดก้า
แช่เข้าไปในวอดก้าแล้วลืมมันไปสองเดือน
สองเดือน อืม
จนจนราสเบอร์รี่กลายเป็นสีขาวส่วนวอดก้ากลายเป็นสีแดงอย่างที่เห็นนี่สีจริง
กินดีกว่า ก็คือโดนก็คือโดนดูดสีเอาไปหมด
โดนดูดสีดูดกลิ่นออกมา
อืม
นะฮะแล้วก็เอามาเป็น base ตรงนี้รู้สึกอันนี้น่าจะเป็นวอดก้าล้วนแช่ในใน freezer
ล้วนกิน กิน กินแล้วรู้เลยว่าล้วน
แล้วก็ <laughs> มีใส่น้ำกุหลาบนิดหน่อยแล้วก็มีลิ้นจี่แล้วก็มีราสเบอร์รี่สด
เออเออ
อ่า
หอมมาก
ดีไหมฮะเป็นเป็นอิสปาอองแบบ
ดี ผมชอบกินมาร์ตินี่เหมือนกันนะแต่ผมส่วนมากผมจะกินไอเนี้ยไอไอวอดก้าวอดก้ามาร์ตินี่เออ
จริงเหรอ แต่สี่แก้วก็สี่แก้วก็เซแล้วนะเออ อันนี้คือวอดก้ามาร์ตินี่ชนิดหนึ่ง ตะกี้
ครับ
ชิม mille-feuille คาวไปแล้วก็อันนี้เป็น mille-feuille ที่แท้จริงคือ mille-feuille หวานนะฮะ
ฮะ
ถ้าเทียบกับฝรั่งเศสคือเขาเรียกเอ่อ mille-feuille caramel beurre salé ก็คือ salted caramel mille-feuille แต่มู่เปลี่ยนน้ำตาลทรายมาเป็นน้ำตาลมะพร้าวอัมพวา
อืม
เพราะเราเป็นบ้านขายขนมไทย
ด้านบนนี้ใช่ไหม
อันข้างบนเนี่ยเป็นวิปปิ้งครีมน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
น้ำตาลมะพร้าว
ดีไหมคะ
นี่
ข้างในเป็นบัตเตอร์ครีมน้ำตาลมะพร้าวเหมือนกัน
อืมร้านนี้ถ้าสายหวานมาคือต้องถูกใจมากอยู่แล้วแหละเนาะ
ถ้าสายหวานคือตาย
ตายเลย มัน
คือเป็นแป้งเดียวกันแป้งเดียวกันแต่อบไม่เหมือนกัน
อืม อืม
อันนี้เป็นอบเพื่อให้เป็นของหวาน
อืมกัดมาแล้วเป็นความกรอบเป็นชั้นๆเลยอ่ะ
ดีมาก
มัน ต่างจากไอตัวอาหารคาวนะอันนี้หอมเนยแบบสุดชีวิตเลยอ่ะแล้วก็แบบกลิ่นมะพร้าวมันไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่แรงเกินไปเนาะ
อืม ค่ะค่ะ
สายกินหวานกินแป้งนี่แนะนำให้มาร้านนี้เลยนะ
ค่ะ
เนาะเฮ้ยมันดีจริงอ่ะเนี่ย
ดีดีมาก
นี่ผมเป็นคนไม่กินของหวานนะ
จริงเหรอคะ
จริงผมไม่กิน หืม รู้เลยว่ากินขนมแบบของดีอ่ะขอบคุณคุณมู่นะครับคุณมู่ไปทำงานต่อ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เออเชิญทุกคนมานะครับมามามาลองร้านนี้กันคือมันราคามันไม่ได้แบบไม่ได้น่าเกลียดอะเนาะมันไม่ใช่ราคาโรงแรมแล้วก็แบบ
อ่า
พาสาวๆมาเดท
พาสาวมาเดทอู้สบายกระเป๋าตังค์
ผมว่าเออ
ได้ไปสั่งไวน์แพงเอาค่ะ
อาหารดูดีทำตัวป๋าได้ในราคาไม่แพงมากเออใช่ป่ะใช่ไหมใช่ไหม
จริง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 บรรยากาศดีกลางกลางคืนนะคะมันจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งมันจะเหลือแค่ไฟแค่เนี้ยลงมาแล้วที่เหลือมืดหมด
บรรยากาศดี อืม เออ ไปแล้วนะเจอกันคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้านะครับแล้วแล้วไปดูเริ่มติดใจแล้วว่าไปร้านไปร้านเชฟเชฟเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าว่าจะไป
ค่ะสวัสดีค่ะ ไปหาเชฟไหนครับเผื่อตามไป
ผมจะไปผมจะไปหาไฟฟูไฟฟูเปิดร้านตรงนี้
ไปรอเปิดร้านใหม่เหรอเปิดกับชูกลับมาเปิดอีกรอบหนึ่ง
ร้านชูเปิด ใช่ไฟฟูพิธีกรผมเนี่ยพิธีกรคู่เก่าผมเนี่ยเปิดอีกร้านหนึ่งแล้วร้านใหญ่ตอนนี้มีสนามหญ้าหลังบ้านแล้วก็พาหมาไปได้เดี๋ยวผมจะพาคอกี้ผมไปแล้วพาลูกไปด้วยติดตามชมคราวหน้าครับว่าจะไปว่าจะไปกันเมื่อไหร่ไปยังไงแล้วไปกี่คนสนุกไงเนาะไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
โอ้ย เออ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 